น้ำตาลทรายนะครับลงไปเลยนะครับ เต้าเจี้ยวบดนะครับ ซอสแดงนะครับลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เต้าหู้ยี้แดงครึ่งก้อนถึงหนึ่งก้อนนะครับ ผงพะโล้หนึ่งช้อนชาครับ ผงชูรสหนึ่งช้อนชาเช่นกันครับ เกลือครับหนึ่งช้อนชาลงไปท่านผู้ชม ละลายให้รสชาติเข้ากันนะครับ พอรสชาติเริ่มละลายนะฮะ เราก็มาลงเป็นไข่นะฮะ ลงไปครับ บีบีเลยครับ เราก็มาเติมเป็นสีส้มแดงนี่นะครับ ค่อยๆลงนะฮะ เดี๋ยวสีจะจัดเกินไปนะครับ ฝากลองเอาไปทำทานกันนะครับหรือทำขายก็ได้นะครับสูตรนี้อร่อยชัวร์ครับแล้วก็มาลงเป็น ขิงหอมแดงกระเทียมรากผักชีลงไปครับใส่เยอะได้นะครับเครื่องเทศไม่เป็นไรครับ นะครับ มาแล้วลงหมูเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวสีจะเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะฮะตอนที่เราหมักไว้ แล้วไปย่างนี่นะครับ เราจะหมักหมูแดงของเรานะอยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงนะฮะ